ฝันเห็นไก่ คำทำนาย ช่วงนี้การใช้ชีวิตของคุณอาจจะลำบากอยู่สักเล็กน้อย และจงระวังอุบัติเหตุ ทำอะไรก็อย่าประมาท และอาจจะมีคนรู้จักหรือญาติมิตรที่อยู่ไกลเดินทางมาเยี่ยมเยียนในช่วงนี้ ดวงความรัก สำหรับคนที่ยังโสด คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติ คนคนนี้ดูดีเลยทีเดียว สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้ดี หากมีเรื่องที่ปิดบังไว้ มันจะแดงออกมาในช่วงนี้แหละ ดวงการงานการเงิน คุณอาจมีโชคในเรื่องการเงินเข้ามา ได้โบนัส ได้เงินขวัญถุง หรืออาจจะได้รับข้าวของมีค่าเครื่องประดับต่างๆ ส่วนหน้าที่การงานอาจจะมีความขัดแย้งกับคนที่เป็นหัวหน้า ผู้บังคับบัญชา ท่านอาจจะต้องอดทนกับงานที่ค่อนข้างหนักที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้ เลขเด็ดเลขมงคล ศูนย์สี่ สองสาม สองเก้า แปดหนึ่งสอง สามหนึ่งศูนย์